เป็น
โต๊ะ
เขาบอกจริงๆเนี่ยที่โต๊ะเนี่ยมันจะมีจุดอ่อน ได้ยินไหมครับ ดูดีๆ
เฮ้ย
หนึ่งขาเราเนี่ยผมจะหนีบขาไว้จริงๆเนี่ยเหรียญเนี่ยจริงๆมันจะดูเหมือนเราหยิบขึ้นมา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
เฮ้ย
เห็นไหมครับจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตักของผม
เฮ้ยไปตอนไหนวะ
อ่าผมมาเคาะก่อนเพื่อเป็นการดึงดูดความสนใจ เพื่อให้เขาแบบได้ยินเสียงเพื่อให้เขาเชื่อมากขึ้นแบบว่าเออมันทะลุโต๊ะจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ทะลุโต๊ะ ดันเข้ามา นิ้วโป้งเนี่ยดูเหมือนข้างหลังเหมือนเราได้หยิบขึ้นมาอย่างนี้
อ่า
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราปล่อยให้มันตกก่อน เราก็หยิบ step สองเราโชว์มืออย่างนี้ในระหว่างที่มือผมลงมาเนี่ยผมหยิบเหรียญใต้ตัก
อืม
อันนี้ผมหยิบเหรียญใต้ตักแล้วปุ๊บ
อ่า
step สุดท้ายอันนี้ผมใช้ ขูดขึ้นไปจริงๆแล้วเราขูดจากข้างล่างมันจะได้ยินเสียง มันจะดูเหมือนว่ามันทะลุไป
ไอ้ไอ้อะ